สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเพจพ่อรวยมื้อนี้มาอยู่อ่าต้นมะขาม ยักษ์นะคะต้นมะขามพันปีเด้อค่ะนี่ค่ะมาขอตัวเลขกับน้องเฟิร์นนะคะที่ถูกมาอ่าสองปีซ้อนนะคะเนาะสองปี ไม่เคยผิดสักงวดนะคะเนาะเป็นเลขความฝันค่ะ แล้วก็เป็นเลขเพิ่นบนไว้เนาะค่ะเนาะว่าสิให้ออกตัวนี้เนาะค่ะเนาะคือว่าเพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะ ฝันแม่นตลอดเนาะค่ะเนาะฝันสองปี คือว่าสิฝันช่วงใกล้สิแจ้งเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาตามตัวเลขน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะว่างวดโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายเพิ่นจะได้ตัวไหนเนาะค่ะ จะฝันว่ายังไงเนาะค่ะเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจพารวยในเด้อค่ะเข้าไปตามกันเลยเด้อค่ะ เด้อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะน้องเฟิร์นเนาะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อ น้องเฟิร์นได้ข่าวว่าถูกหวยมาสองปี
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ <laughs> แล้วเป็นหวยที่ได้จากต้นมะขาม
ค่ะ ส่วนมากเราก็จะมาขอที่ต้นมะขามตลอดเลยค่ะ
อืม อืมต้นมะขามนี้ก็คงจะหลายร้อยปี
น่าจะหลายร้อยปีแล้ว เพราะว่าหนูเกิดมาหนูก็เห็นแบบเป็นต้นใหญ่แล้ว ค่ะปู่ย่าตายายก็เห็นแบบต้นใหญ่อยู่แล้วค่ะ
อืม ต้นใหญ่อ๋อขนาดปู่ย่าตายายยังต้นใหญ่แล้ว
ใช่ค่ะน่าจะหลายร้อยปีมาแล้วล่ะค่ะ
อืม อืมแล้วเกิดมาพร้อมอ่าหลังต้นนี้เนี่ยเคยเห็นอะไรหรือปาฏิหาริย์ของต้นมะขามเขาไหม
ปาฏิหาริย์หนูไม่แน่ใจ แต่ส่วนมากก็เห็น ชาวบ้าน บางคนเขาก็มาบนอยู่นี่ อย่างเงี้ยค่ะแบบขอให้งาน
อืม
อ่า ขายของดี อะไรอย่างงี้ เขาก็มาไหว้กันที่นี่
อื ม อืม
ค่ะแล้วก็มาแบบแก้บนบ้าง ก็ถวายหัวหมูบ้าง อะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็แสดงว่าต้นมะขามนี่มีเจ้าของ พูดง่ายๆเนาะ
น่าจะใช่ค่ะ
น่าจะใช่
<chuckles>
แล้ว ที่ที่อยู่ติดบ้านอย่างนี้นี่เคยฝันเกี่ยวอะไรกับ ต้นมะขามไหม
ต้นมะขามหนูไม่ค่อยได้ฝันเท่าไรแต่ส่วนมากก็
อืม
อาจจะมาจากต้นมะขามหรือเปล่า ที่หนูได้ยินเสียงแบบคนลากขาบ้างตอนกลางคืน
อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีเคาะหน้าต่างบ้างเคาะประตูบ้างน่ะค่ะ
อื
ตอนกลางคืนน่ะค่ะ
ม ครับ
อาจจะมาจากนี่ก็ได้
โอ้ ก็แต่แต่ยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเห็นตัว
ยังไม่เคยค่ะ ส่วนมากก็ได้ยินแค่เสียงค่ะ
อืม แล้วได้ยินข่าวว่าบริเวณนี้นี่เป็นสถานที่โบราณ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ส่วนมากก็จะเห็นพวกกระดูกบ้างอะไรบ้าง
เพราะ
เหมือนของน้าอะค่ะ สอกระดูกผี เขาก็จะเห็น อ่า กระดูกโบราณน่ะค่ะ
ครับ
เป็นไหโบราณ
ไหโบราณที่ตอนนั้นสองสามปีที่ผ่านมาดังๆ
ใช่ค่ะ ที่ออกทีวีด้วยค่ะ
ที่ ขุดขุดเอ่อเอ่อไปเจอไหโบราณ
ชค่ะ
แล้วก็กรมศิลป์เอาไปเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
อื
ก็จะอยู่เนี่ยค่ะ
ม
ติดกันเลย
ติดกันเลย
ค่ะ ค่ะ
อ
ใช่ค่ะ <chuckles> สวนน้าก็อยู่ข้างหลังนี่เลยค่ะ
ืม อืม
อืม แล้ว เอ่อ งวดที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ถูกเลขหลายบ่ค่ะ
สามตัว ก็พอได้
อ๋อ
ค่ะ
ถูกสามตัวเลยเหรอ
ถูกสามตัว
สามตัวตรงค่ะ เก้าเจ็ดเก้า
โอ้เก้าเจ็ดเก้าเป็นเป็นเลขได้มาจากความฝันหรือว่า
หนูจุดธูปได้ค่ะ จุดธูปได้แล้วหนูก็บน บนว่าขอให้ออกเลขนี้
อื
ค่ะ
ม
อ๋อ
ได้เก้าเจ็ดเก้าเลย
ค่ะ ตรงๆ ตัวเดียวเลยค่ะ
ตรงตรงตัวเดียว
ค่ะ
โอ้ มันคือหมาน <laughs> แล้ววันนี้จุดธูปไปยังครับ
งวดนี้จุดธูปก็เป็นเลขธูปนี้เลยค่ะ ที่หนูจุด จุดได้ อ่า เจ็ดหกสี่ ค่ะ
เจ็ดหกสี่
ค่ะ
ไอ้นี้ไอ้นี้คือ
ตอนที่ทำพิธีวันที่
เจ็ดหกสี่
ยี่สิบเจ็ด นะคะ
อ๋อยี่สิบเจ็ดมาทำพิธีแก้บน
อ๋อค่ะ
แก้บนใช่ค่ะ
อ๋อ วันนั้นหางประทัดจุดประทัดด้วย
ค่ะสี่เก้าแปด
อืม สี่เก้าแปดแต่ผมเห็นเลขแปดแล้วมันยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มันมันดังมากนะเนาะอ่ะเลขสองตัวคือสามสี่
ค่ะ
อืมไอ้
เป็นเลขหางประทัดค่ะตัวนี้
ไอ้นี้ธูปนี่ งวดก่อนๆเคยจุดธูปได้เจ็ดหกสี่แล้วมีมีมีฝันหลังจากที่จุดแล้วมีฝันไหม
ค่ะ หลังจากที่จุดก็หนูฝันเมื่อสองวันที่แล้วค่ะ จะฝันได้เลขเก้าสองศูนย์ค่ะ
อืม เอาไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเจ็ดหกสี่เลย
ไม่ได้เกี่ยวเลย
อ๋อ
ก็ฝันได้ตัวนี้ค่ะ
เก้าสองศูนย์
ใช่ค่ะ
อ่าช่วยช่วยเล่าความฝันให้ฟังหน่อยครับ
ฝันหนูฝันก็ฝันว่าหนูเขียนเลขใส่กระดาษ เก้าสองศูนย์เลย ค่ะแล้วหนูก็ตื่น
อืม
น่าจะประมาณช่วงตีสองค่ะ ที่ฝันนะคะ
ฝันให้แค่นี้
ค่ะ แล้วหนูก็มาเขียนใส่ อ่า กดใส่โทรศัพท์ไว้อะค่ะ กันลืม
อืมซึ่งปกติก่อนหน้าที่อ่าจะมาได้เลขตัวนี้ก็คือขอเขียนตัวเลขใช่ไหม
ก็หนูก็เขียนเมื่อวานนั่นแหละค่ะ ขอเมื่อวานแล้วแหละค่ะ ให้ออกเลขนี้ เก้าสองศูนย์นี่แหละค่ะ
อืม อ่างวดนี้ได้เก้าสองศูนย์
ค่ะ เลขฝันนะคะ
แล้ว แล้วแล้วก็วันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
คิดว่าน่าจะขอต่อคืนนี้เนาะให้มันมา
อ่า
ก็น่าจะให้ออกอีกตัวนี้แหละค่ะ หนูว่าก็น่าจะบนเอาไว้นะคะ
อื
เพราะตอนนี้บนไว้ว่าถ้าเกิดว่าถ้าออกอีกงวดนี้หนูก็จะเอาลำวงย้อนยุคไปลงที่วัดค่ะ
ม
ช่วยวัดไปด้วย
อื
ทำบุญที่วัดไปด้วยค่ะ
ม
อ๋อ
เงินที่ได้มาทั้งหมดก็บริจาควัดหมดเลยค่ะ
อืม
คือว่าเก้าสองศูนย์นี่เป็นเลขบุญเนาะค่ะเนาะ
อ่า เป็นเลขความฝันที่หนูจะบนไว้นี่แหละค่ะ
ค่ะสิบนเลขเก้าสองศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ที่หนูบนไว้ด้วยใช่ค่ะ ตัวนี้
และเย็นนี้ก็จะขอให้ให้มันมาตัวนี้ด้วย
อะ
ค่ะ
เก้าสองศูนย์
เมื่อวานก็ขอไปแล้วล่ะค่ะรอบหนึ่งว่าให้ออกตัวนี้
อืมเอาขอไปแล้วมีมีฝันเห็นไหมเมื่อคืน
อ๋อ
เมื่อคืนไม่ได้ฝันเลยค่ะ ก็น่าจะมีบนอีกแหละค่ะ
อืม
ให้ ให้ออกตัวนี้เลยค่ะ
อืม
การบนเป็นการอธิษฐานเนาะอธิษฐานขอจากท่านใช่ปะ
เก้าสองศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ จะขอจากต้นมะขามนี่แหละค่ะ
อธิษฐาน
ค่ะ ส่วนมากหนูก็จะขอว่าให้ออกตัวนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะออก
อืม อืม
อืมคือว่า
ต่อไป
เก้าสองศูนย์นี่เป็นเลขขอให้ออกตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเลขบุญเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เป็นเลขที่หนูบนเอาไว้จะเป็น เก้าสองศูนย์ ค่ะ
ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นเลขประทัด เลขธูปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลขของพี่เทน
ค่ะ
อาจารย์เทนที่เขาให้ไว้ เขาก็ฝันเหมือนกันได้เลข
อ๋อ
หนึ่งเก้า
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยเขียนปากกาแดงไว้ นี่เป็นของแก อันนี้ก็จะเป็นของหนูเองค่ะ
ค่ะ คือว่า
เนี่ยอาจารย์เทนมีโค้งสุดท้ายไหมวันเนี้ย
อาจารย์เทนมีโค้งสุดท้ายไหมคะ ตัวเดิมค่ะหนึ่งเก้า
ตัวเดิม
ตัวเดิม
ไม่โค้งเนาะตรงเป๊ะเลย
<chuckles>
<laughs>
อันนี้คือน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นนี่บ่มีโค้งสุดท้ายคือกันบ่หรือว่าต้องรออีกค่ะ
นี่ค่ะ ตัวนี้แหละค่ะเลขความฝันเลยทีเดียวเลย
อืมอันนี้
เพราะหนูฝันได้เลขนี้ ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วแหละค่ะวันนี้
ค่ะเก้าสองศูนย์เนาะค่ะเนาะตัวสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์เท่นก็หนึ่งเก้าเนาะค่ะเลขฝัน
ค่ะ
เลขธูปก็เจ็ดหกสี่เนาะค่ะเนาะหางประทัดก็สี่เก้าแปดสามสี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
คือว่าเลขหางประทัดกับเลขธูปนี่มื้อนั้นก็มื้อบวงสรวงเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ เป็นเลขบวงสรวงเด้อค่ะ แล้วก็เลขที่บนเลขที่ฝันตัวนี้คือว่าเก้าสองศูนย์นี่คือว่า บนไว้เนาะค่ะเนาะขอให้ออกตัวนี้ค่ะ
บนไว้ค่ะเลขฝันด้วย บนไว้ด้วยค่ะ ว่าให้ออกตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าออกตรงนี้ก็จะนำรำวงย้อนยุคไป
ไปที่วัดไปแสดงที่วัดค่ะ
ที่วัดเพื่อทำ เพื่อหาเงินช่วยทาง
อืม
ช่วยทางวัดด้วยค่ะ
วัดเนาะ
ค่ะ อ่า เพชรพารวยอยากถามน้องเฟิร์นเนาะค่ะว่างวดนี้มั่นใจส่ำใดค่ะ
มั่นใจ ความมั่นใจ
ค่ะ
น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็มร้อย เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกเลขไหนอะค่ะ
อืมยังไม่เต็มร้อยนะคะเนาะแต่ที่แน่ๆคือนี่บนนี่เก้าสองศูนย์นี่คือสิให้มาตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ เก้าสองศูนย์ นี่แหละค่ะ ตัวเดียว
เก้าสองศูนย์คือว่า มักตัวนี้เนาะค่ะเนาะมักเก้าสองศูนย์
ใช่ค่ะ พอฝันมาเราก็ชอบเลขนี้เลยค่ะ
อืมคือว่าฝันก็ฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะฝันแบบ
ค่ะ
เอ่อทุกงวดที่เคยฝันก็ฝันสั้นๆแบบนี้แม่นบ่คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนมากก็ออก ออกบ่อยอยู่นะคะ ที่เราฝันน่ะค่ะ
ค่ะ คือว่าจะฝันช่วงใกล้สิแจ้งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ฝันประมาณตี
ฝัน
สอง ตี สอง กว่า ๆ ค่ะ
ค่ะฝันช่วงใกล้สิแจ้งแล้วก็ฝันสั้นๆก็สิแม่นเนาะค่ะเนาะสิเอ่อได้ตลอดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ละงวดแต่ละงวดจะฝันแบบนี้เนาะค่ะฝันสั้นแล้วก็ฝันใกล้จะแจ้งเด้อค่ะสำหรับเลขน้องเฟิร์นเนาะค่ะเด้อผู้ใดอ่าชอบกะจัดเด้อค่ะ ชอบกะจัดถูกมาสองปีเต็มเด้อค่ะสองปีเต็ม อ่าขออ่าโชว์ตัวเลขให้อีกแหน่ค่ะจักหน่อยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่เนาะค่ะเลขความฝันน้องเฟิร์นเด้อค่ะเด้อเก้าสองศูนย์นะคะเนาะเก้าสองศูนย์เลขที่บวงสรวงเลขธูปกะเบิ่งเอาเด้อค่ะ แคปไว้เด้อค่ะ แคปไว้ ชอบกระจัดเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
อุตส่าห์ว่าจะลาวงการ
อ่ะท้ายนี้ก็ให้น้องเฟิร์นให้พร เอฟ ซี แน่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ได้โชคได้ลาภด้วยกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝาก
ค่ะ
เก้าสองศูนย์ ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะเอ่อผู้ที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ถูกๆปังๆกับน้องเฟิร์นเด้อค่ะ ทุกเอ่อคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะให้มีโชคมีลาภกับน้องเฟิร์นเด้อค่ะอ่ะคลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบเส้นนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ